มีผู้ป่วยอายุ ยี่สิบแปด ปี มาที่โรงพยาบาลด้วยอาการน่าเป็นห่วง เขาอธิบายกับแพทย์ว่ารู้สึกแน่นในหน้าอกอย่างมาก และมีอาการไออย่างรุนแรงมาระยะหนึ่งแล้ว เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างเร่งด่วน เขาจึงถูกส่งตัวให้ไปเอ็กซเรย์ทันที แต่น่าแปลกที่ผลเอ็กซเรย์นั้นไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่ เขาแค่มีก้อนเนื้อในปอดที่ต้องรีบผ่าตัดออกให้เร็วที่สุด แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ข่าวที่ดีที่สุดสำหรับชายคนนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปกว่ากรณีอื่นๆที่แพทย์เคยพบเจอมา แต่ความคิดเห็นแรกของแพทย์ก็ต้องเปลี่ยนไปในวันที่ทำการผ่าตัด และขั้นตอนการผ่าตัดทั้งหมดไม่เพียงแต่ยากกว่าที่คาดไว้ในตอนแรก แต่สิ่งที่พวกเขาต้องผ่าออกมาจากผู้ป่วยยังมีรูปร่างที่ผิดปกติอีกด้วย เมื่อส่งตัวอย่างชิ้นส่วนนั้นไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้ว มันก็ทำให้แพทย์ถึงกับงงงวย เพราะมันเป็นต้นสนขนาดจิ๋วนั่นเอง แพทย์ที่เข้าร่วมการผ่าตัดคิดว่าชายคนนั้นคงจะสูดดมเมล็ดพืชเข้าไป จนทำให้มันเกิดการตกตะกอนอยู่ในปอดของเขา หลังจากนั้นเมล็ดก็เติบโตเป็นต้นกล้า และใบเข็มเล็กๆของมันก็เริ่มทำลายเนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆ ซึ่งส่งผลให้เขารู้สึกแน่นหน้าอกและไอ เมื่อเรื่องราวได้แพร่สะพัดไปมากขึ้น ก็มีนักวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมวิเคราะห์เรื่องน่าฉงนนี้ และพวกเขาไม่ยอมรับข้อสันนิษฐานนี้ในทันที โดยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาเหตุผลหนึ่งคือพืชส่วนใหญ่ต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโต ซึ่งมันไม่มีอยู่ในปอดของมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้ามันเกิดขึ้นง่ายขนาดนั้น เราทุกคนก็น่าจะมีสิ่งต่างๆเติบโตในร่างกายของเรา เพราะเมล็ดพืชเล็กๆ ถูกกลืนและสูดดมเข้าไปได้ไม่ยากเลย จริงไหม นี่ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่เติบโตในปอดของมนุษย์เพียงเรื่องเดียวที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์งงงวย ในปี สองพันสิบ ชายคนหนึ่งจากแมสซาชูเซตส์ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลังจากมีอาการปอดรั่วขอย้ำอีกครั้งว่าอาการนี้ดูเหมือนจะไม่ทำให้แพทย์รู้สึกประหลาดใจแต่อย่างใด เนื่องจากผู้ป่วยคนนี้มีประวัติเกี่ยวกับปัญหาระบบทางเดินหายใจอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็พบก้อนเนื้อในปอดของชายคนนั้น และผ่ามันออกทันที แต่สิ่งที่พวกเขาพบก็น่าประหลาดใจพอๆกับต้นสน และมันคือต้นถั่วขนาดเล็ก คราวนี้แพทย์เสนอแนะว่าชายคนนี้น่าจะกินถั่วเป็นอาหาร และมันอาจพลัดลงไปผิดท่อ ซึ่งไม่ได้ลงไปในกระเพาะอย่างที่ควรจะเป็นเมื่อลงไปอยู่ในปอดแล้ว เจ้าถั่วเม็ดเล็กๆนี้ก็ฝังตัวอย่างสบายอารมณ์ และเริ่มแตกหน่อขึ้นมา ความจริงในกรณีนี้มันมีความซับซ้อนกว่าเล็กน้อย แต่มันทำให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น ซึ่งกลับกลายเป็นว่าชิ้นส่วนที่ถูกเอาออกจากปอดของชายคนนั้น มีความยาวแค่ประมาณครึ่งนิ้วเท่านั้น เจ้าสิ่งเล็กๆนั้นไม่เข้าข่ายเป็นพืชที่โตเต็มที่ แต่เมล็ดก็สามารถเติบโตได้ นั่นเป็นเพราะเมล็ดถั่วสามารถงอกได้ แม้ไม่มีแสงสว่างโดยธรรมชาติแล้วมันเติบโตแบบนั้นได้ในใต้ดิน เมล็ดพืชไม่จำเป็นต้องใช้แสงสว่าง ประเด็นก็คือ เนื่องจากเมล็ดถั่วเล็กๆนี้มีพลังงานเพียงพอที่ถูกเก็บไว้ข้างใน เพื่อช่วยเติบโตจนถึงระดับหนึ่งในดิน และถ้ามันได้รับแสงแดดมันก็จะเติบโตต่อไป เนื่องจากความสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ พืชถูกเรียกว่าออโตโทรฟ หรือสิ่งมีชีวิตที่ใช้แสงเพื่อเลี้ยงตัวเอง พวกเราหลายคนคิดว่าพืชได้รับอาหารประจำวันจากดินที่เราปลูกมันไว้ แต่นั่นไม่ใช่การให้อาหารแก่พวกมัน พืชต้องการแสงแดด น้ำ และก๊าซในอากาศเพื่อผลิตกลูโคส ซึ่งเป็นสารที่พวกมันใช้เป็นอาหาร กระบวนการทั้งหมดนี้เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง และมันถูกทำให้เกิดขึ้นโดยพืช สาหร่าย และแม้แต่จุลินทรีย์หลายชนิด เช่นแบคทีเรียกำมะถันสีม่วง กลับมาที่คนไข้ผู้เคราะห์ร้ายของเรา แม้ว่าเมล็ดถั่วอาจจะงอกได้ เนื่องจากมีความชื้นเพียงพอในการดำรงชีวิต แต่มันก็ไม่ได้เติบโตเป็นพืชขนาดเต็มตัว มันจะต้องใช้แสงแดดเพื่อเริ่มการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่สร้างความเสียหายหรืออันตราย มีแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินอื่นๆอีกจำนวนมาก ที่ต้องพบกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้ เช่นเรื่องราวที่มาจากแพทย์คนหนึ่งในเอสเซ็กซ์ มันเป็นเรื่องของผู้ป่วยในตอนแรกที่ดูเหมือนจะทำฟันปลอมหายหญิงคนนี้อายุมากและมีปัญหาด้านความจำอยู่แล้ว และในตอนแรกพวกเขาไม่คิดว่ามันผิดปกติ จนกระทั่งภายหลังได้พบว่าเธอมีปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับปอดด้วย พวกเขาใช้เวลาไม่นานในการค้นหาสาเหตุ และจากนั้นก็พบว่าฟันปลอมทั้งหมดของเธอไม่ได้หายไปไหน แต่กลับอยู่ภายในร่างกายของเธอนั่นเอง เนื่องจากเธอได้กลืนมันเข้าไปโดยไม่รู้ตัว และมันก็ติดอยู่ที่ฐานของคอของเธอนั่นเอง และนั่นจึงทำให้เธอมีปัญหาระบบทางเดินหายใจด้วย ไม่ใช่เหตุร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มีผู้ชายอีกคนหนึ่งในสหราชอาณาจักรที่ต้องการมอบแหวนที่คู่หมั้นอยากได้ แต่เขามีงบไม่พอที่จะซื้อวงนั้น ดังนั้นเขาจึงคิดแผนที่เชื่อว่ามันช่างชาญฉลาดเหลือเกิน เขาไปที่ร้านขายเครื่องประดับ และอดทนรอจังหวะที่พ่อค้าเบี่ยงเบนความสนใจจากแหวนไปชั่วครู่ และทันทีที่สบโอกาสเหมาะ เขาก็รีบกลืนแหวนเข้าไป แต่พ่อค้าอัญมณีไม่ถูกหลอกได้ง่ายๆ และโทรแจ้งตำรวจเมื่อเขาถูกจับเข้าเครื่องตรวจจับโลหะ ชายคนนั้นก็ทำได้เพียงสารภาพเท่านั้น คู่รักจอมเจ้าเล่ห์จึงถูกพาตัวไปยังห้องขังเพื่อเข้าสู่ขั้นตอน เออ ส่งแหวนกลับไปให้เจ้าของโดยชอบธรรม ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่มีคนถูกจับได้ว่ากลืนเครื่องประดับลงไป ผู้หญิงคนหนึ่งมาพบแพทย์ฉุกเฉินด้วยอาการปวดท้อง ตัวเธอเองก็ไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติ แต่ตรงกันข้าม เธอเป็นหญิงวัยกลางคนที่ดูทันสมัยและเรียบร้อย การตรวจร่างกายของเธอไม่ได้เผยอะไรให้เห็นที่น่าสงสัย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเอ็กซเรย์ทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้ และขณะที่พวกเขาดูภาพที่ออกมา ทุกคนก็ต้องพากันอึ้ง เพราะมันเป็นเครื่องประดับจำนวนมากติดอยู่ในท้องและลำไส้ของเธอ แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ได้ซักถามเธอเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ว่ามันไปอยู่ในนั้นได้อย่างไร และคำตอบที่ได้ก็ต้องทำให้พวกเขาอึ้งอีกครั้ง เมื่อเธอบอกว่าต้องการเก็บซ่อนเครื่องประดับเหล่านั้นให้ปลอดภัยจากสามีของเธอ ที่เป็นคนเจ้าชู้ และชอบนำเครื่องประดับของเธอไปมอบให้กับผู้หญิงคนอื่น ส่วนแพทย์อีกรายหนึ่งจำได้ว่าเจอเคสคนไข้ที่มีฝาขวดติดอยู่ในลำคอ และปัญหาคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีวัตถุแปลกๆติดอยู่ในตัวเขา และมันก็ถูกพบโดยบังเอิญจากการตรวจสุขภาพตามปกติ โชคดีที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อเอาฝานี้ออก เพราะแพทย์สามารถเอามันออกได้ โดยใช้ผ้าตะข่ายทางการแพทย์ พวกเขาพากันสงสัยว่าชายคนนี้มีฝาขวดติดอยู่ในคอโดยไม่รู้ตัวได้อย่างไร และคำตอบง่ายๆของเขาก็คือ เขาจำได้ว่าได้ดื่มน้ำเมื่อหลายวันก่อน แต่จู่ๆเขาก็หาฝาปิดไม่เจอ แต่เขาก็ไม่ได้แยแสอะไร และใช้ชีวิตต่อไปตามปกติก็เท่านั้นเอง ในบางครั้งเรื่องซุกซนที่เราทำตอนเด็กๆ อาจกลับมาหลอกหลอนเราในอีกหลายปีต่อมาได้ อย่างเช่น ผู้หญิงวัย สามสิบ ปีคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้บทเรียนนี้อย่างลึกซึ้ง เมื่อเธอต้องเข้าห้องฉุกเฉินเนื่องด้วยอาการคัดจมูก ที่ดูเหมือนจะไม่มียาตัวไหนช่วยอะไรเธอได้ ดังนั้นเธอจึงรู้ว่าต้องมาให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจดู เมื่อแพทย์ตรวจดูแล้ว พวกเขาก็พบว่าเธอมีอาการเนื้อเยื่ออักเสบที่จมูก และมีบางสิ่งที่คล้ายกับวัตถุแปลกปลอมอยู่ในนั้น และดูเหมือนว่าเจ้าวัตถุนั้นอยู่ที่นั่นมาระยะหนึ่งแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอจึงถูกนำตัวไปที่ห้องผ่าตัดทันที หลังจากนั้นสิ่งที่ศัลยแพทย์นำออกได้ ก็ถูกนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม และผลปรากฏออกมาว่ามันเป็นวัสดุบางอย่างที่คล้ายกับกระดาษ หลังจากที่พวกเขาได้สอบเธอแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็จำขึ้นมาได้ทันทีว่า เธอเคยยัดเศษกระดาษเข้าไปในจมูกตอนที่เธอยังเป็นเด็ก และเธอก็รู้สึกแปลกใจพอๆกับแพทย์เหมือนกัน ที่เจ้ากระดาษชิ้นเล็กๆนั้น ติดอยู่ในจมูกของเธอมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว การดึงวัตถุแปลกปลอมบางอย่างที่มีความซับซ้อนมากกว่าที่คิด มีเด็กคนหนึ่งต้องเข้าห้องฉุกเฉิน หลังจากที่เขายัดของเล่นพลาสติกของพี่ชายเข้าไปในจมูก และในขณะที่แพทย์กำลังพยายามเอามันออกมาอย่างระมัดระวัง เด็กน้อยก็เกิดไอขึ้นมา และของเล่นก็ลงไปที่คอ และตกลงไปในท้องของเขา จากนั้นทั้งแพทย์และครอบครัวของเด็กต่างก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อให้เขาส่งต่อของเล่นนั้นไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้าย อาจเป็นเพราะเขาอยากส่งมันคืนให้พี่ชายของเขาก็เป็นได้